สวัสดีครับ วันนี้นะกับใน channel มายิงปลาวันหยุดอีกแล้วนะครับ หลังที่ฝนตกไปเมื่อคืนนี้หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน สถานที่หมายยิงปลาก็วันนี้ปลายังไม่เห็นลอยเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูสถานที่นะครับ ครับ ดู ถนนที่เราต้องเดิน นี่เป็นถนนทางที่รถเข้ามาเมื่อกี้ครับ ยังแฉะมากครับนะครับรอยรถมา แต่ก็ยังไม่เห็นปลาลอยครับไอ้นี่คือบ่อเขานะครับ เรายิงอยู่ข้างบ่อเขา นะครับบ่อ แต่เรายิงโซนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งคลองไปนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวติดตามชมดูนะครับผม เข้ามาด้านในไม่มีปลาลอยเลยครับ แต่หัวสะพานที่จอดดูเมื่อเช้านี้ ทุกคลองตามหัวสะพานปลาลอยเยอะมากครับ แต่ข้างนอกมีแต่ตัวใหญ่ครับลอยเยอะเยอะจริงข้างนอก แต่เข้ามาในคลองนี้ปลาไม่ลอยเลยครับ ครับปกติแถวนี้นะ ลอยเกลื่อนเลยครับผม เดี๋ยว ดูที่วันนี้เราจะได้ยิงกี่แต้มครับผม ตามชมนะครับ ปลาไม่น่าขึ้นครับดูบรรยากาศ มืดฝนเลยครับ ยังไม่เห็นปลาขึ้นเลยครับ น่าจะขึ้นยากกว่านี้ ขึ้นลึกครับ ไม่น่าโดนครับปลาลอยลึกมากเลย ครับขึ้นอยู่ไกลมากครับ จะลองเสี่ยงยิงดู ไม่น่าโดนนะครับ ไกลพอควร น่าจะไม่โดนครับผม ดูรอยลึกๆนี่จะยิงโดนไหมครับ รอยลึกก็ลึกเกิน นะครับ ปลาไม่ค่อยขึ้นครับวันนี้นานๆได้ยิงทีหนึ่ง ปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับวันนี้ นานๆทีขึ้นทีหนึ่งให้ยิง นี่ครับ ตัวแรกนะครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่าครับ เราม้วนสายดูก่อนนะครับ ไม่โดนนะครับโอ้โหเห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มมา โอ้น่าเสียดาย ตัวใหญ่มากเลยครับเมื่อกี้เห็นแต่เงาอยู่ลึกๆไม่โดนครับ เดี๋ยวรอโอกาสหน้าครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่ไกลเหมือนกันครับ ยิงโดนเปล่าครับ ลงก่อนนะครับไม่ได้ยิง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อยู่ไกลพอตัวครับ ไม่โดนครับรอตั้งนานไม่ขึ้น ไม่โดนนะครับไกล ลึกด้วยครับ เห็นอยู่ในน้ำเงาดำๆนึกว่าจะตัวใหญ่ ตัวนิดเดียว ปลารวมวันนี้ครับ สุดๆไปเลยครับวันนี้หลังฝนตกตอนเช้า ได้ยิงหลายตัวครับ แต่มันลึกไปหน่อย ได้มาสองแต้มครับวันนี้